เอาไหมพี่
และแล้วช่วงเวลาที่ทุกคนรอคอยก็มาถึงหรือไม่มีใครรอคอยผมคิดไปเอง
เกี่ยวจริงหรือเปล่าพี่แต่ผม
ค่ะสำหรับโจทย์ลูกทุ่งจานเด็ดนะคะโอ้กับโค้ชพี่ก้องนะคะได้เลือกเพลงหนูชอบชอบนะคะก็เป็นเพลงของพี่ยุ้ยญาติเยอะนะคะก็คิดว่าเพลงนี้น่าจะออกมาน่ารักน่ารักแล้วก็สนุกสนานพอได้โจทย์และเพลงมาแล้วนะคะก็ฝึกซ้อมเพราะว่าด้วยความที่หนูอ่ะ ตลอดการแข่งขัน กี่ปีกี่ปีที่ผ่านมาก็จะเน้นเพลงช้าเป็นคนที่แบบว่าเด่นในเรื่องเพลงช้าอะไรเงี้ยค่ะด้วยความที่เราไม่ได้เป็นในสายแดนซ์แล้วก็ไม่ได้แบบเก่งในเพลงเร็วสักเท่าไหร่ค่ะแล้วเพลงนี้ก็ค่อนข้างที่จะเป็นเพลงที่มีจังหวะเร็วก็คิดว่าเป็นอะไรที่ท้าทายแล้วเราก็ต้องแบบเตรียมการว่าเราต้องซ้อมแล้วเราก็ต้องแบบว่า acting ท่าทางลีลาให้มันน่ารักให้มันเหมาะสมกับเพลงเนี่ยค่ะก็คิดว่าเตรียมตัวมาพอสมควรค่ะ ป้าป้าค่ะ วันนี้ป้ามากี่คน ป้าป้าค่ะ ขอนั่งด้วยคนได้ไหม ป้าใจดีมาทุกทีคล้องมาลัยถามหน่อยได้ไหมวันนี้จะให้กี่พวง
ผมว่าภาษาภาษาของน้องปุย สำเนียงของน้องปุยมันมันมันชัดมากมันตอบโจทย์มากสำหรับเพลงนี้ด้วยครับนั่นก็คือหมัดเด็ดของพวกเราครับปุยมีเสน่ห์ปุยเป็นผู้หญิงที่น่ารักมากเวลาร้องเพลงเวลาสร้างรอยยิ้มทีเนี้ยมันเป็นเพลงที่เกี่ยวกับการอ้อนเนาะพูดถึงเรื่องอาหารพูดถึงการอ้อนเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ผมว่ารอยยิ้มอันกระชากใจแล้วก็เสียงอันนี้เป็นเอกลักษณ์ของปุยจะทำให้ทีมพวกเราได้คะแนนครับผม
โอ๊ยเจ๊ วันนี้ไม่มีลูกค้าเลยเหรอเนี่ย
แหมพวกเธอก็ใจร้อนใจเย็นๆสิเดี๋ยวป่าเขาก็มา
หนูหนู ป๋ามาแล้วจ้า
ป่าค่ะ
ครับ
ป่ามานั่งตรงนี้ก่อนค่ะป่า
วันนี้มีอะไรกินบ้างจ๊ะ วันนี้สั่งเลยอยากกินอะไรบอกป๋าเดี๋ยวป๋าเลี้ยงเอง ใช่ครับ
นี่เด็กๆดูแลป่าเขาดีๆนะ ป้าป้าค่ะ วันนี้ป้ามากี่คนป้าป้าค่ะ ขอนั่งด้วยคนได้ไหม ป้าใจดีมาทุกทีคล้องมาเลยถามหน่อยได้ไหมวันนี้จะ
ให้กี่พวงป้าป้าค่ะ วันนี้ป้ามาดึกจังป้าป้าค่ะ คอยป้านานจังนั่งง่วงป้าเชื่อไหมไม่ได้มาไล่สักพวงหิวจนแสบสวงพระนูนะห่วงคอยป้า ป่าสั่งอะไรหรือยังแม่รู้ใจจังเอาสั่งที่หนูชอบแปะสาปลาช่อนตัวใหญ่ต้มยำน้ำใสหนูชอบชอบวุ้นเส้นกุ้งอบหม้อดินนะอยากกินอยากกินหนูชอบชอบกุ้งเผาเอาตัวโตโตสั่งเป็นกิโลอะหนูชอบชอบป่าขาไปเที่ยวกันมาภูเก็ตเชียงใหม่อะหนูชอบชอบสร้อยแหวนนาฬิกาข้อมือโทรศัพท์มือถืออะหนูก็ชอบชอบรถเก๋ง บี เอ็ม ดับเบิลยู ขับโฉบวิ่งฉิวอันหนูชอบชอบป่าขาอยากได้คอนโดอยู่แบบไฮโซหนูชอบชอบป้าป้าขา ว่าไงเมื่อไรละป้า ป้าป้าขา ที่ว่าให้เราคำตอบ จำได้ไหมป้าบอกจะให้ของชอบหนูรอคำตอบอยากได้ของชอบจากป้า ป่าสั่งอะไรหรือยังแม่รู้ใจจังเอาสั่งที่หนูชอบแปะซาปลาช่อนตัวใหญ่ต้มยำน้ำใสหนูชอบชอบวุ้นเส้นกุ้งอบหม้อดินอยากกินอยากกินหนูชอบชอบกุ้งเผาเอาตัวโตๆสั่งเป็นกิโลอะหนูชอบชอบป่าขาไปเที่ยวกันมาภูเก็ตเชียงใหม่อะหนูชอบชอบสร้อยแหวนนาฬิกาข้อมือโทรศัพท์มือถืออะหนูชอบชอบรถเก๋ง บี เอ็ม ดับเบิลยู ขับโฉบวิ่งฉิวอะหนูชอบชอบป่าขาอยากได้คอนโดอยู่แบบไฮโซหนูชอบชอบป้าป้าขา ว่าไงเมื่อไรละป้า ป้าป้าขา ที่ว่าให้เราคำตอบ จำได้ไหมป้าบอกจะให้ของชอบ หนูรอคำตอบอยากได้ของชอบ จากป้า
เด็กๆจ๋าเอ่ออาหารเหลือเต็มเลยเนาะก็จ่ายด้วยละกัน
เออไปเก็บที่เสียสิจ้าวันนี้เสียเขาเลี้ยง
เอ้า หนู เสียเขากลับไปนานแล้วจ้านี่จ่ายด้วยเนาะ
นี่ตายแล้ว
ฮะ
เสียเมื่อกี้กลับไปแล้วเหรอ
กลับแล้วเจ๊
อุ้ยถ้าอย่างนั้น คนไหนกินคนนั้นก็จ่ายแล้วกัน
เอ้าเธอสิกิน
ฉันไม่
จ่ายฉันเห็นเธอนั่งกินกับเสียอยู่
ฉันไม่ได้กินไล่มันออกเลยค่ะ
ฮัลโหลสวัสดีคร
โอ้ยัเสียค่
บ อ๋อเหรอโอ้โห ไม่รู้ดึกไปหรือเปล่าเนี่ยจะปิดหรือยังคะเนี่ย
ยังค่ะ
ยังใช่ไหม
ยังค่ะ
รู้ได้ไงว่าเสี่ยชอบทานแป๊ะซะสั่งมารอเสียแล้วเนี่ย โอ้ตายแล้วควันขโมงโฉงเฉงท่าทางจะร้อนนะเนี่ย โอ้เอางี้วันนี้ใครอยากกินอะไรนะสั่งเลยป๋าเลี้ยงใครกินอะไรสั่งสั่งสั่งได้เลยสั่ง โอ้โห
ป๋าเลี้ยงนะครับ
ป๋ามาด้วยเหรอคะ
เอ่อมาด้วยกันป่ะคนนั้นน่ะมาด้วยกันไหม ฮะมาด้วยกันเหรอเออ อืม อ่ะหนูหนูเดี๋ยวพอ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 ผ่อนไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวป๋าเคลียร์ให้เอาปรบมือกับน้องปุยหน่อยครับ โอ้โหนะเรา เปลี่ยนลุคไปไหมลูกมันเพลงมันเปลี่ยนลุคไหม
เปลี่ยนค่ะเพราะว่าด้วยความที่หนูร้องแต่เพลงช้าๆหวานๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะโจทย์นี้ก็เป็นอะไรที่แบบว่ามันท้าทายนะคะเพราะว่า ลูกทุ่งจานเด็ดมันก็เหมือนแบบว่าแปลกใหม่อะไรมันต้องสนุกสนานอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเพลงที่เกี่ยวกับอาหารส่วนมากก็จะเป็นเพลงแบบจังหวะสนุกสนุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยพอโค้ชก้องเลือกให้เป็นปุยร้องก็
ครับ
ก็ดีใจค่ะแล้วก็ได้ปรึกษากันแบบพี่ๆน้องๆในทีมช่วยกันเนี่ยค่ะ
อ่ะพี่นัทเป็นไงฮะผลงานของน้องคนนี้น้องปุย
ชอบมากค่ะคือพอน้องร้องเพลงนี้หนูรู้สึกว่าน้องแบบตัวเล็กเลยอะค่ะเพราะว่ามีเสียงอ่อนๆของผู้หญิงอะซึ่งหนูไม่เคยเห็นน้องร้องเพลงประมาณนี้อันนี้หนูชอบมากค่ะชอบมากแล้วก็ทำได้แจ่มมากค่ะเก่งมากลง
ครับผมนะฮะพี่จอยแล้วจ้าพี่จอย
ปกติน้องปุยจะเป็นคนที่ดูเรียบร้อย
อืม
แต่วันนี้ได้เห็นแบบเออมีพี่ลูกอ้อนลูกอะไรเรียกป้าหรืออะไรเงี้ยเออไม่คิดว่าน้องปุยจะทำได้เนาะวันนี้ถือว่าน้องผ่านในเรื่องความเซ็กซี่และความอ้อนแล้วกันครับ
อืมนะน่ารักเลยโค้ชก้องครับ
ครับก็เป็นเป็นเป็นเรื่องที่ดีสำหรับปุยเองเลยนะลูกปกติถ้าเกิดว่า เวลาเราเลือกนักเตะเราจะเลือกคนที่มีความมั่นใจและพร้อม
ครับ
ต่างจากพี่เลย
อืม
พี่เลือกน้องปุยเพราะ น้องปุยขาดความมั่นใจในตัวเองจนทำให้หนูรู้ว่า พี่ เห็นคุณค่าในตัวหนูนะเพราะฉะนั้นหนูต้องเห็นคุณค่าในตัวเองอยากจะจดจำปุยเทปเนี้ยที่จะไปข้างหน้าต่อต่อไปสู้ไป
ครับผม เอาละครับมาฟังคณะกรรมการกันบ้างนะครับอโนตครับ
ถ้าเรื่องเพลงหวานนี่ไม่เถียงกันเลยนะกับผู้หญิงคนเนี้ย คือ เขามีเสน่ห์ในทางนั้นอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเพลงนี้หนูชอบชอบเนี่ยอยากได้ดื้อมากกว่านี้ในในท่อนต้นๆ แต่บังเอิญปุยเนี่ยใส่มันมันหวานมาเลยเท่านั้นเองอะ แต่ว่า ความดีความสวยความงามมันก็ยังมีอยู่ไอ้นี่เพียงแต่ผมอยากได้ไม่ใช่น้องเขาทำไม่ดีนะ
ครับ
ผมอยากได้แบบนั้นในความคิดของผม เท่านั้นเองแหละครับหนูน่ารักลูก
ครับผม พี่สุจ้า
ชอบเหตุผลในการเลือก ให้ของโค้ชก้องนะที่ให้ ให้ปุยได้รับโจทย์นี้ ด้วยความที่เห็นปุยเป็นคนไม่ ไม่ค่อยมั่นใจในตัวเอง แล้วก็เป็นสายหวานบางทีลองดูดิแบบเนี้ยมันจะเป็นยังไง
อืม
เป็นการให้เรียนรู้และฝึกงานเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะลูกนะเพราะฉะนั้นตรงนี้มันคือมันคือโรงเรียนเลยภาพรวมน่าพอใจพอเห็นหนูขยับเขยื้อนเคลื่อนกายได้มากขึ้นจากเดิมด้วยซ้ำไปนะคะชื่นชมค่ะ
ครูครับ
การร้องเพลงตามโจทย์นี้ของปุยนี่มันมองได้สองทาง หรือวัดใจตัวเองกับความกล้าบางอย่างครูเห็นด้วยอย่างยิ่งเลยนะร้องเพลงที่ไม่เคยร้องดูบ้างแล้วมันจะทำเป็นยังไง นะฮะเพราะ ต้องย้ำว่าเราเราเป็นเพชรแล้วนะ เรามั่นใจในความใช่เรามั่นใจในความเก่งแต่ถ้ามองอีกด้านหนึ่งถ้าสมมติว่าเราต้องเอาเพลงนี้ไปประชันกับคนอื่น มันอาจจะมีจุดอ่อนด้านการลงตัวอยู่บ้างเดี๋ยวเราเปรียบเทียบกับคู่แข่งครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผม นะ เอาละ